ความสนใจ นั่นคือ ความหวังของทีมชาติลาว หรือนักสู้พันธุ์ข้าวเหนียวของเราในปี 2026 ครับ ทำไมต้องปี 2026 เพราะปีนี้คือปีที่เป็นหมุดหมายสำคัญของฟุตบอลอาเซียน และฟุตบอลโลกครับ แต่สำหรับพวกเราชาวลาว มันคือปีที่จะพิสูจน์ว่า รากฐานที่เราลงแรงสร้างมาตั้งแต่วันนี้ จะส่งผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมได้แค่ไหน วันนี้ผมจะขอวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการพัฒนาที่ระบบและโครงสร้างกันแบบเน้นๆ ครับ ก่อนที่เราจะไปถึงความหวังในปี 2026 เราต้องกล้ามองย้อนกลับไปดูปี 2025 ที่ผ่านมาครับ ปี 2025 คือปีที่ให้บทเรียนราคาแพงกับเรา ในแง่ของความพ่ายแพ้ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ที่มักจะเกิดจากปัญหาเดิมๆ คือความฟิตและสมาธิในช่วงท้ายเกม สิ่งนี้สะท้อนชัดเจนว่ามาตรฐานความเข้มข้นของฟุตบอลลีกในประเทศของเรา ยังไม่สามารถผลักดันให้นักเตะอยู่ในระดับความฟิตสูงสุดได้ตลอด 90 นาที เมื่อต้องออกไปเจอทีมระดับท็อปของภูมิภาคครับ แต่ในความล้มเหลวเหล่านั้น เราได้เห็นความสำเร็จในเชิงโครงสร้าง คือการจัดระเบียบเยาวชนที่มีความต่อเนื่องมากขึ้น การที่ฟุตบอลลีกลาวเริ่มมีการนำระบบ Club Licensing มาใช้อย่างจริงจัง ทำให้สโมสรต่างๆ เริ่มมีการจัดการที่เป็นระบบมืออาชีพมากขึ้น นี่คือต้นทุนที่เราจะนำมาใช้เดิมพันในปี 2026 ครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2026 ความเป็นไปได้แรกที่เราจะเห็นคือ การยกระดับคุณภาพของลาวลีกครับ ผมมองว่ากุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การมีนักเตะเก่งๆ เพียงไม่กี่คน แต่อยู่ที่การมีลีกที่แข็งแกร่ง แนวทางใหม่ในปี 2026 คือการเพิ่มจำนวนแมตช์การแข่งขันที่ได้คุณภาพ และการเปิดกว้างให้มีการแข่งขันเชิงคุณภาพระหว่างสโมสรท้องถิ่นมากขึ้น เมื่อลีกมีความแข็งแกร่ง นักเตะที่ถูกเรียกเข้าสู่ทีมชาติ จะไม่ได้มาเพื่อเริ่มซ้อมใหม่ แต่จะมาเพื่อปรับแท็กติกครับ เพราะความฟิตและพื้นฐานถูกสร้างมาแล้วจากสโมสร ความเป็นไปได้ที่ 2 คือการนำเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้แบบเต็มรูปแบบครับ ในปี 2026 เราจะเห็นการทำงานร่วมกันระหว่างสหพันธ์ฟุตบอล และผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศที่เข้มข้นขึ้น การวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Analytics จะเข้ามามีบทบาทในการวางแผนการเล่น เราจะเริ่มเห็นทีมชาติลาวที่มีวินัยในเกมรับมากขึ้น ไม่ได้เล่นตามอารมณ์ แต่เล่นตามแผนงานที่ถูกคำนวณมาแล้วครับ นี่คือทิศทางที่จะช่วยลดช่องว่างระหว่างเรากับทีมยักษ์ใหญ่ได้เร็วที่สุดครับ หากถามว่าปี 2026 เราจะพัฒนาไปถึงขั้นไหน ในมุมมองของผม ความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การสร้าง DNA ฟุตบอลลาวให้ชัดเจนครับ เรากำลังเดินทางไปสู่จุดที่ทุกชุดเยาวชนจนถึงชุดใหญ่ เล่นในระบบเดียวกัน มีปรัชญาเดียวกัน คือความคล่องแคล่ว ความใจสู้ และการโต้กลับที่มีประสิทธิภาพครับ ความสำเร็จในปี 2026